สวัสดีครับ สมาชิก แฟนๆทุกท่านนะครับเจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายซักติดแบงค์นะครับคืนนี้มีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันอีกหลายคู่นะครับ มีฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลด์ด้วยนะครับเตะกันในช่วงเวลาสี่ทุ่มครึ่งของบ้านเรานะครับระหว่างลิเวอร์พูลเจอกับอาร์เซนอลนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสฟุตบอลสกอตติชแชมเปี้ยนชิพให้ลุ้นให้เชียร์กันด้วยนะครับแต่หนึ่งคู่นะครับที่เลือกมาฝากแฟนๆกันนะครับเป็นฟุตบอล ลีกเดอร์นะครับฝรั่งเศสเป็นการพบกันระหว่างกองเจอกับอาชักซิโอนะครับกองนั้นผลงานนัดเปิดฤดูกาลนะครับทำได้ค่อนข้างดีนะครับบุกไปเยือนแคมมองฟุตนะครับวันนั้นเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับในขณะที่อาชักซิโอนั้นเล่นในบ้านแพ้ชาโตรูไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับเจอกันวันนี้ค่อนข้างสูสีนะครับกองนั้นวันนี้สภาพทีมถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ แนวรุกอยู่กันครบนะครับมีปรินซ์โอเนียงเก้นะครับ รับบทจอมทัพในขณะที่บอกตัวเป้าก็เป็นยาซีน บัมบูเช่นเคยนะครับช่วงนี้นะครับกองได้เปรียบเล่นในบ้านนะครับน่าจะเบียดเอาชนะชาโตรูอาน่าจะเบียดเอาชนะอาชักโซได้สำเร็จนะครับกับเลทที่เปิดมา กองต่อแค่หน้าราคาวันนี้เชียร์กองไปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับท่านใดสนใจอยากจะฟังทัศนะดีๆก็ทักแชทเข้ามานะครับ ผ่านทาง ไลน์ แอดนะครับ พิมพ์มานะครับแอด ทีเด็ดเก้าสิบ เอส นะครับตัว T D D เลขเก้าเลขศูนย์แล้วก็ตัว S นะครับเพียงแค่นี้ท่านก็จะได้ทัศนะดีๆไว้เชียร์ฟุตบอลกันนะครับคืนนี้ขอโชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอผมนายตั๊ดได้ใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ